Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว เราจะปรนนิบัติพระเจ้าหรือปรนนิบัติตัวเอง อพยพบทที่ 23 ข้อที่ 25 ถึง 26 จงปรนนิบัติพระเจ้าของเจ้า แล้วพระองค์จะทรงอวยพรแก่อาหารและน้ำของเจ้า เราจะบันดาลให้โรคต่างๆหายไปจากท่ามกลางพวกเจ้า จะไม่มีการแท้งลูก หรือเป็นหมันในดินแดนของเจ้า เราจะให้เจ้ามีอายุยืนนาน พระเจ้าทรงเป็นผู้ควบคุมอาหาร น้ำ ชีวิตของเรา เราไม่สามารถกำหนดชีวิตตัวเราเองได้ แม้เราจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม บางคนดื้อด้าน พยายามที่จะทำงานหนัก เพื่อหาเงินมาสร้างความมั่นคงทางอาหาร สุขภาพ ที่พักอาศัย แต่เขาไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีชีวิตอยู่หรือไม่ ไม่ว่ามนุษย์จะเก่งหรือมั่งคั่งมากแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่สามารถควบคุมสุขภาพ ชีวิตของตนเองได้ หากเราเป็นคนที่ฉลาดและถ่อมใจ เราจะต้องยอมอยู่ภายใต้การเลี้ยงดู ปกป้องรักษาของพระเจ้าพระบิดาที่รักเรา ด้วยการปรนนิบัติพระองค์มากกว่าปรนนิบัติเงินทองของโลกนี้ การปรนนิบัติพระเจ้าคือการเชื่อฟังทำตามพระทัยของพระองค์ เมื่อพระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์ เราก็เชื่อฟังด้วยการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ มากกว่าการทำความผิดบาป เมื่อพระเจ้าต้องการให้เราประกาศความรอด เราก็ยินยอมที่จะเป็นขาและปากของพระเจ้า ในการพูดเรื่องข่าวประเสริฐกับคนอื่น มากกว่าใช้ปากของเรานินทาว่าร้าย เมื่อพระเจ้าต้องการให้เราใกล้ชิดกับพระองค์ เราก็อ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานทุกวัน มากกว่านั่งดูมือถือ พระเจ้าสั่งให้เราทุกคนปรนนิบัติพระองค์ ส่วนเรื่องอาหาร เงินทอง ที่อยู่อาศัย ยานพาหนะ สุขภาพของเรา พระเจ้าจะรับผิดชอบ วันนี้เราจะให้พระเจ้ารับผิดชอบชีวิตของเรา หรือเราจะรับผิดชอบตัวเราเอง เราจะปรนนิบัติพระเจ้าหรือปรนนิบัติตัวเอง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ